Hello สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมหนูนรกอีกแล้วนะคะ ทุกคนมาวันนี้นะคะ สมัยก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทในเว็บซูเปอร์นะคะ ก็เป็นเงินที่เหลือค้างเอาไว้นะ ก็ลืมถอนออกมา วันนี้เพิ่งจะเข้ามาดูนะก็โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลย มีเงินค้างอยู่ในนี้ด้วยนะคะ มาขอเริ่ม bet อยู่ที่ สิบห้า บาทแล้วกันนะคะ เกมนี้ไม่มี free spin มีแต่ respin นะ โอ้โห ห้าสิบสี่ บาทเลยอะทุกคน ตัวแพงสุดเป็นรูปตัวนี้เลยนะ เนี่ย ตัวเนี้ยนะ แพงแพงสุดเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย โดดขึ้นไปลูก โดดขึ้นไป เย็ดแหม ไม่โดดวะ อื้อหือ เล่นเกมนี้ทีไรต้องบอกเลยว่าหัวร้อนตลอดนะ มีเงินเยอะแต่เล่นเบ็ดน้อยดีกว่านะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ ไปแบบนิ่มๆนะคะ ไปแบบรถขายโอ่งนะ อ่า เก้าบาทมา กด later นะคะ อืม ไป ยี่สิบห้าบาท ช่วงนี้คือหนูกระโดดขึ้นมายากมาก สงสัยมันจะอิ่มแล้วมั้ง กินเงินไปเยอะขนาดนี้ ว้า เสียงแหมคือตาหักสะสูว้า อื้อหือ โอ้โห แม่งเล่นยากจริงว่ะช่วงนี้ ใครที่กำลังอยากจะเล่นเกมนี้ในช่วงนี้ก็ขอบอกว่างดก่อนนะจ๊ะ งดก่อนช่วงนี้ แตกยากจริง ว้า ว้า ว่ะเสียง ว้า โอ้โห ทุกคน เราควรจะต้องลดเบ็ดแล้วแหละ เหลือสิบห้าบาทพอ อื้อหือ ไม่กระโดดขึ้นให้เลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย สงสัยจะหนักและกินเยอะเกินไปนะคะ เกมอะไรเล่นแล้วง่วงนอน แย่อะเล่นยากอยู่นะ โดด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 เออ โดดสักทีนะทุกคน เฮ้ยอ่างเปา อ่างเปาอ่างเปา โอ้ ไม่ไม่อยากได้ส้มเออ โอ้ ตื่นเต้น โอ้ โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบบาท เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะได้ดอกเดียวจุกๆดอกนี้เลยนะทุกคน ไม่เรายังไม่ได้กำไรเลยนะไปต่อก่อน เมื่อยแล้วแหละ ออโต้ไปเลยจำรอบสิบรอบโอ้พันกันพันกันพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะทุกคน หิวก็หิวนะตอนนี้ เสียงวะ เรารอลุ้นนะคะว่าเจ้าหนูมันจะกระโดดอีกหรือเปล่า อืม เหลือพันกว่าบาทแล้วนะเจ้าหนู ปัดโทเก้าสิบบาทเลยนะคะทุกคน ง่วงนอนอะ ว้า ไม่โดดสักทีโดดอีกหน่อยดิลูก ว้าว สามร้อยบาทนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้กำไรเลยนะได้แต่ทุนคืนกลับมานะคะเพื่อน ไปต่อค่ะไปต่อนะ ช่วงนี้ใครเล่นเกมไหนแตกดีคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรคือแตกยากมากๆทุกคนแตกยากมากโดดอีกลูกโดด แม่งไม่โดดให้วะ อยากตบหัวหลุดเลยอะ โดดกับว่าโดดให้สูเอ้ยตายแล้วห้าสิบรอบไปจัดไปทุกคน ง่วงนอนแล้วเนี่ย โอ้โหแย่จริงๆแย่จริงๆ ไม่คิดจะโดดเลยหรือ โอ้โหทุกคนไม่โดดเลยนะตอนนี้ โดดครั้งเดียวได้มาสี่ร้อยกว่าบาท คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย เริ่มจะศูนย์แล้วล่ะ โดด นั่นมันบ่โดดให้แม่สูโอ้กูศูนย์ โอ้เย็ดแหม ต้องดีใจได้ไหมเนี่ยเก้าสิบเก้าบาท อ่ะเจ๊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 ไม่กระดาษเลย ศูนย์แล้วนะ อ๋อเจ้าโดดให้อีสันแหน มาทุกคนพอ เก้าสิบบาท มาสิห้าสิบบาทจะเป็นยังไงจะได้ไม่ได้ ถ้าทางช่วงนี้เขาจะแจกเงินยากจริงๆนะคะทุกคน ถ้าเงินหมดนี่ก็คือจะเลิกเล่นแล้วนะ จะไม่ไปต่อแล้วนะคะ ขอพอซ้ำนี่เด้อสู่ขันเงินหมดเนี่ยบ่เอาแล้วกูบ่เล่นอีกแล้ว สามร้อยบาทกูคงต้องดีใจเนาะ อืม ดีใจ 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 เย็ดแหม นี่ขนาดปรับเบ็ดประชดยังไม่ขึ้นเลยนะทุกคน อะไรจะยากขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เหลือ สี่สิบเก้า บาทสุดท้ายนะ เอาหามึงลืมปรับเงินขึ้น โดด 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 โอ้โห เย่มากๆเลยอ่ะ มาเล่นจนตัวตายค่ะตอนนี้ คงต้องดีใจแหละนะ โอเคนะคะ สรุปว่าวันนี้เงินที่เราอยู่ในเกมค้างในเกม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อย่าไปเล่นมันนะในช่วงนี้เกมหนูนรกเนี่ยไม่แจกไม่แตกให้เลยนะคะเพื่อนใครที่เล่นแตกนะก็ดีใจด้วยนะคะ ที่คุณได้เงินไปนะ วันนี้เราหมดตูดเลยกับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่เราเล่นนะคะ เพื่อนก็จะไม่ขอเล่นเกมนี้อีกแล้วนะในช่วงนี้นะ ถ้ามันแบบช่วงไหนที่มันแตกดีเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ โปรแกรมสแกนสล็อตถือว่าวันนี้ใช้ไม่ได้ผลเลยนะจ๊ะ โปรแกรมเนี้ย อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย